สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและ FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมที่แล้วมันอาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะครับภาพบ่ค่อยชัดเจนแล้วทุกวันนะครับ ก็เลยมาพาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่ง แสงสว่างชัดเจนนะครับ มุมต่างๆคมชัดขึ้นมากนะครับเมื่อสักครู่นี้มันแดด ย้อนแสงไปหน่อยนะครับ ครับมาเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่ง ความคมชัดที่แสงสว่างสิทั่วถึงสักหน่อยนะครับ ขณะนี้เกือบถึงเวลาประมาณเกือบ 17 นาฬิกานะครับ ประมาณนี้นะครับ สระที่เคยหก ตึงๆนะครับ ทั้งขี้ตมทั้ง หากไม้ทั้ง ก่อไผ่เก่า ได้ถือเอาขึ้น 80% แล้วครับ ส่วนหนึ่งก็สิเอาลงไปแทนเป็นก่อ บุ้งหวานนะครับที่เห็นอยู่ กลางสระนะครับที่เห็นอยู่กลางสระ ว่าเป็นหยังเอาลงไปเฮ็ดหยังอีก <laughs> คุณเราก็เอาลงไปหยังอีกไปหกอีกคือเก่าตัวจันบ่แม่นนะครับไอ้ตัวนั้นน่ะสิเป็นตัว เฮ็ดแซนด์วิชนะครับ ในการประกอบอาหารให้ เป็นแหล่งอาหารของปลานะครับ ซึ่งปลา สิไปกินตรงนั้นเฮาสิมี สูตรในการเฮ็ดแซนด์วิชอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางท่านนะเนาะ มันมีอยู่ที่แซนด์วิชให้ปลาเพิ่นพาเฮ็ดนะครับทฤษฎีใหม่ เพิ่นพาเฮ็ดก็เอาตามเพิ่นเบิ่งนะครับเฮาสิไปเฮ็ดเอาขี้งัวเอาเฟืองเอาหญ้าเอาไป เฮ็ดเป็นชั้นอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อเป็นแหล่งอาหารเกิดแพลงก์ตอนเกิดขึ้นอยู่ตรงนั้น แล้วเฮาก็สิประหยัดหัวอาหารนะครับเฮาบ่ต้องซื้อหัวอาหารหลายเพียงแต่ ซื้อเป็นบางส่วนนะครับซึ่ง การ ทำแบบนี้เป็น ทฤษฎีใหม่ของลอเก่าเพิ่นนะครับเฮาสิลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต โดยการทำแซนด์วิช แหล่งอาหารให้ปลาจะเกิดแพลงก์ตอนอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ หมักเศษ หญ้า ขี้งัวขี้ควายหรือขี้ไก่นะครับให้มันเกิดแพลงก์ตอนขึ้นอยู่ในจุดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่หลบภัยของปลาที่มีขนาดเล็กอยู่นะครับเป็นลูกปลา ซึ่งเขาจิหลบอยู่ในหันนะครับเมื่อมีศัตรูเป็นงูเป็นเงี้ยวอิหยังเขาไป ไล่กินเขาเขาก็สิมีช่องเล็กๆน้อยๆเขาไปหลบอยู่ในหันนะครับ